สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำน้ำซุปกระดูกไก่กันนะคะ เอาหม้อตั้งไฟใช้ไฟกลางนะคะ แล้วเราก็จะใส่ กะหล่ำปลีประมาณเศษหนึ่งส่วนสี่หัวนะคะ เซลลอรี่หรือว่าผักขึ้นช่ายนะคะ ใส่ไปสามก้านค่ะ รากผักชี สามสี่ รากนะคะ ถ้าเป็นรากใหญ่ รากเล็กเราก็ใส่มากขึ้น หัวหอมใหญ่ใส่ประมาณครึ่งหัวค่ะ แครอทใส่สองหัวนะคะ น้ำ น้ำสามลิตรนะคะ หรือใครจะใส่มากกว่านั้นก็ได้ ใช้กระดูกซี่โครงไก่หนึ่งตัวนะคะ เราจะนำมาล้างทำความสะอาดเอาเลือด เอาเศษ เนื้ออะไรออกก่อนเพื่อที่จะให้น้ำต้มของเราใสน่าทานนะคะ เมื่อเราล้างสะอาดแล้วนะคะ เราก็จะเอามาใส่ลงไปในหม้อต้มของเราเลยค่ะ วิธีต้มน้ำซุปนี้นะคะ ใครอยากจะใส่ผักอะไรก็ได้ที่จะให้มัน น้ำซุปของเราออกมามีรสหวานกลมกล่อมที่จะเอามาใช้ปรุงอาหารได้อร่อยนะคะ อาจจะเป็นผักกาดขาว หัวผักกาดอะไรพวกนี้เราก็ใส่ได้ทุกอย่างที่เราชอบค่ะ หลังจากที่เราใส่ ผักที่เราเตรียมไว้หมดแล้วนะคะ เราก็จะให้ หม้อเขาตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะ จะใช้เวลาประมาณ สองสาม ชั่วโมงค่ะ คือเราจะใช้ไฟกลางค่อนข้างต่ำนะคะ ไม่ต้องปิดฝาค่ะ พอเราต้มไปสักพักหนึ่งนะคะ มันก็จะมีฟองแบบนี้ขึ้นมา เราจะมาตักเอาฟองนี้ออกทิ้งนะคะ
พอหม้อเริ่มเดือดนะคะ เราก็จะ หรี่ไฟเป็นไฟอ่อนเลย จะให้น้ำเขาเดือดนิดๆ เปิดฝาเอาไว้นะคะ ประมาณนี้ นี่นะคะ น้ำซุปของเราเราต้มเคี่ยวเอาไว้ประมาณ สองสาม ชั่วโมง อันนี้สามชั่วโมงค่ะ เราจะเห็นว่าน้ำซุปของเรา ใสนะคะ น่าทานมาก เราจะต้มไว้สาม สามชั่วโมง สี่ชั่วโมงก็ได้นะคะ เราจะปิดไฟแล้วก็จะปล่อยให้เขาเย็นแล้วก็มากรองนะคะ น้ำซุปของเราหลังจากที่มันเย็นลงไปแล้วนะคะ เราก็จะเอามากรองเอาน้ำ เราจะเอามาใส่ขวดไว้นะคะ แล้วก็ไปใส่ตู้เย็นเอาไว้ เราใส่ได้สองขวดนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเขียนเอาไว้นะคะ ว่าเป็นน้ำซุปไก่ Chicken broth แล้วก็ลงวันที่แบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่ไว้ ถ้าเราเอาใส่ไว้ในตู้เย็นก็จะอยู่ได้อยู่ที่ทำมาก็คือประมาณ สองอาทิตย์ สามอาทิตย์นี้อยู่ได้นะคะ แต่ถ้าเราจะเก็บไว้กินนานๆ เป็น สามเดือน สี่เดือน เราก็จะเอาใส่ถุงพลาสติก แล้วก็ใส่ไว้ใน freezer นะคะ อันนั้นอยู่ได้ สามเดือน สี่เดือนออกมาทำกินก็ยังอร่อยอยู่ เราจะเอามาทำเครื่องปรุงอะไรก็ได้ แบบเวลาเราทำผัดทำแกงทำแปะซะอะไรพวกนี้ เราก็จะเอาน้ำซุปพวกนี้มาใส่ก็จะทำให้อาหารของเราอร่อยขึ้นนะคะ โอเคค่ะ พบกันคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ